เราอยากเก่งเรื่องนี้ เราอยากพัฒนาตัวเองเรื่องนี้ เราอยากฝึกฝนเรื่องนี้ แต่ฉันไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงอะฉันต้องมีครูแล้วแหละ มันจะได้เป็นทางลัด ถ้าเราต้องการเก่งเรื่องไหน ถ้าเราสามารถพอที่จะจัดสรรได้ อย่าไปเสียดายที่จะลงทุนความรู้ให้กับตัวเอง ซื้อของกินกินก็หมดถูกไหม ซื้อของใช้ใช้ก็พังถูกปะ แต่ความรู้อะใครเอาไปจากเราไม่ได้ แล้วมันสามารถใช้ได้กับทุกเรื่องตลอดชีวิต ไม่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ในชีวิตของคุณนะคะ จะเป็นยังไงจะเจออะไรก็ตาม ครูหนึ่งคือคนคนนั้น ที่ผ่านมาก่อนคุณแล้ว แล้วก็มานั่งเป็นหลักฐานความสำเร็จให้กับคุณตรงนี้แล้ว เนี่ย หาที่ที่ใช่ของคุณ อย่าเดินคนเดียว โอเคไหมคะ และใครก็ตามที่กำลังดูอยู่ แล้วอยากจะก้าวเข้ามาสู่ครอบครัวริชเชตนะคะ ทีมคลื่นปาฏิหาริย์ริชเชตของครูหนึ่งสุรภาทีมยอดขายอันดับหนึ่ง สำหรับใครที่ชอบแบบนี้นะคะ ชอบแบบนี้ <laughs> นะชอบแบบนี้สำหรับติดตัวครูหนึ่งสุรภา ครูหนึ่งเปิดรับ ตัวแทนที่เปิดบิน 100 ชิ้นขึ้นไปเท่านั้นนะคะ แบรนด์ของเราสามารถคละสินค้าได้ทุกตัว คละเลยเนี่ยทั้งหมด100 ชิ้นเนี่ยคละได้เลยนะคะ แล้วก็มีคอร์สจากทางแบรนด์ คุณจะได้เรียนกับแม่รุ้งนะคะ สอนให้มีโปรพิเศษสำหรับเปิด 100 ชิ้นขึ้นไปด้วยนะ เดี๋ยวรอดูโปสเตอร์เลยนะคะ ใครที่สมัครติดตัวครูหนึ่งสุรภา100 ชิ้นขึ้นไป คุณจะได้รับสิ่งนี้ที่พิเศษมากๆ